สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณ เด่นสิบหน่วยบนนะคะแบบสองตัวนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ เด่นสิบหน่วยบนนะคะแบบสองตัวนะคะเทียบชนสองสูตรนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะทั้งสองสูตรนะคะ เพราะว่าเด่นที่เป็นสิบหน่วยเนี่ย เขาไปติดอยู่ที่อ่าเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยนะคะอันนี้ก็จะเป็นสูตรใหม่นะคะมาให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะ สถิติของเขาในการเทียบชนนะคะยี่สิบห้างวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะเป็นลักษณะมาบวกห้านะคะก็คือบางคนก็จะเรียกว่า ตัวแทนนะคะเลขตัวแทนนะคะแต่ว่าอ่าพอเป็นอ่าบวกห้าปุ๊บเนี่ย เวลาชนเนี่ยก็จะชนสองตัวแบบนี้นะคะ อย่างในงวดแรกเนี่ย ได้สูตรที่หนึ่งได้ห้าศูนย์สูตรที่สองได้ห้าศูนย์เวลาที่เขาชนเนี่ยเขาก็จะชนสองตัวนะคะห้าศูนย์ค่ะ งวดนี้เนี่ยออกหกศูนย์ห้านะคะก็เข้ามาสองตัวนะคะ งวดต่อมานะคะชนที่แปดสามนะคะออกห้าสามศูนย์นะคะมาที่สามงวดต่อมาชนสามแปดนะคะผลรางวัลออกมาที่สี่ห้าสามนะคะเข้ามาที่สาม งวดต่อมาชนสองเจ็ดนะคะออกเจ็ดแปดสองนะคะเข้ามาที่สอง งวดต่อมาไม่ชนเราจับคู่นะคะแปดเจ็ดแปดสองสามเจ็ดสามสองผลรางวัลออกมาที่สี่เจ็ดแปดนะคะเข้ามาคู่ชุดนี้นะคะงวดต่อมาไม่ชนจับคู่หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดหกสองหกเจ็ดผลรางวัลออกมาที่หนึ่งสองนะคะเข้ามาคู่ชุดหนึ่งสอง งวดต่อมาไม่ชนนะคะจับคู่ห้าสองห้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์เจ็ดผลรางวัลออกมาที่สองศูนย์สองนะคะเข้ามาคู่ชุดศูนย์สองงวดต่อมาชนที่สี่กับเก้าผลรางวัลออกมาที่สี่สี่หกเข้ามาที่สี่ งวดต่อมาไม่ชนนะคะจับคู่ห้าหกห้าหนึ่งศูนย์หกศูนย์หนึ่ง ผลรางวัลออกมาที่เก้าห้าหนึ่งนะคะเข้ามาคู่ชุดห้าหนึ่ง งวดต่อมาไม่ชนจับคู่ศูนย์สี่ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าเก้า ผลรางวัลออกมาที่เก้าเก้าศูนย์นะคะเข้ามาคู่ชุดศูนย์เก้าเก้าศูนย์ถ้าเพื่อนซื้อต้องซื้อกลับตัวด้วยนะคะเป็นชุดไม่ปักหลัก งวดต่อมานะคะไม่ชนจับคู่เก้าสองเก้าเจ็ดสี่สองสี่เจ็ด ผลรางวัลออกมาที่เก้าเจ็ดนะคะเข้ามาคู่ชุดเก้าเจ็ด งวดต่อมานะคะชนที่สองเจ็ดนะคะออกเจ็ดห้าเจ็ด งวดต่อมานะคะชนเก้าสี่นะคะออกห้าสี่สี่นะคะ มาที่สี่งวดต่อมาไม่ชนจับคู่สี่เจ็ดสี่สองเก้าเจ็ดเก้าสอง ผลรางวัลออกมาที่เก้าเจ็ดเก้านะคะเข้ามาคู่ชุดเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ งวดต่อมาไม่ชนจับคู่สามหกสามหนึ่งแปดหกแปดหนึ่ง ผลรางวัลออกมาที่ศูนย์หกสามนะคะเข้ามาคู่ชุดนะคะ สามหกหกสาม งวดต่อมาไม่ชนจับคู่นะคะศูนย์เก้าศูนย์สี่ห้าเก้าห้าสี่ ผลรางวัลออกมาที่สามเก้าห้านะคะเข้ามาคู่ชุดห้าเก้าเก้าห้า งวดต่อมาไม่ชนจับอ่างวดต่อมาชนกันที่แปดสามนะออกหกศูนย์สามมาที่สาม งวดต่อมาชนที่สองเจ็ด ออกหกสองหกนะคะเข้ามาที่สองงวดต่อมาชนสามแปด ออกสี่แปดหนึ่งนะคะเข้ามาที่แปด งวดต่อมาไม่ชนจับคู่นะคะเก้าสามเก้าแปดสี่สามสี่แปด ออกมาที่ห้าเก้าแปดนะคะเข้ามาคู่ชุดเก้าแปด งวดต่อมาชนหกหนึ่งนะคะออกหนึ่งหนึ่งหกนะคะงวดนี้มาสองตัวนะคะ งวดต่อมาไม่ชนจับคู่นะคะเก้าศูนย์เก้าห้าสี่ศูนย์สี่ห้าออกมาที่หกเก้าศูนย์นะคะเข้ามาคู่ชุดเก้าศูนย์ เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะชนที่สามแปดออกห้าเก้าสามเข้ามาที่สามงวดต่อมานะคะไม่ชนจับคู่เก้าห้าเก้าศูนย์สี่ห้าสี่ศูนย์ผลรางวัลออกมาที่ห้า ศูนย์สี่นะคะเข้ามาคู่ชุดสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะคะเสร็จแล้วงวดล่าสุดนะคะ ชนกันที่สามกับแปดนะคะออกห้าศูนย์สามเข้ามาที่สามนะคะเสร็จแล้วเราไปดูสูตรของงวดนี้กันนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้หลักแสนสี่ครั้ง หลักหมื่นหลักพันร้อยบนสิบล่าง หน่วยล่างสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกห้าเท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกเจ็ดเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสามนะคะ สามบวกห้าเท่ากับแปดเราจะได้นะเด่นสิบหน่วยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะสามแปด สูตรที่สองนะคะเราจะใช้หลักแสนสามครั้งร้อยบน สิบล่างหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่สอง สองบวกห้าเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกแปดเท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกแปดเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกห้าเท่ากับศูนย์นะคะเราจะได้นะคะเด่นสิบหน่วยบนในสูตรที่สองนะคะห้าศูนย์ เสร็จแล้วเราไปดูด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ สูตรที่หนึ่งสามแปดสูตรที่สองห้าศูนย์นะคะ ในงวดนี้เนี่ยไม่ชนกันนะไม่ชนกันเดี๋ยวเราไปจับคู่ด้านหลังนะคะ จับคู่นะคะสามห้าสามศูนย์แปดห้าแปดศูนย์นะคะทั้งหมดนะคะสี่คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆชอบสองตัวบนตัวไหนนะคะลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงด้วยตรงเพื่อนเองนะคะสามศูนย์นะคะงวดที่แล้วออกมาแล้วนะคะก็จะเหลือนะคะสามห้า แปดห้าแปดศูนย์นะคะถ้าเพื่อนซื้อต้องซื้อกลับตัวด้วยนะคะชอบตัวไหนนะคะก็ลองเลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปเสี่ยงนะคะสามคู่ชุดนี้นะคะก็จะอยู่ในชุดที่ลงอ่า คล้ายๆกับกับเด่นจากหลายๆสูตรอยู่แล้วนะคะฉะนั้นน่ะก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากนะคะฉะนั้นให้เพื่อนๆนะคะ สูตรเป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาคัดชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ